สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พยาบาลสาวนั่งเศร้าเพิ่งรู้ผลติดโควิดยกทีม cohort ward กอดปลอบใจสู้ไปด้วยกัน ผู้ใช้ติ๊กต็อกชื่อว่า ann1.69 ซึ่งเป็นพยาบาลสาวได้เผยคลิปสองพยาบาลนั่งกอดกันด้วยความเศร้าหดหู่ติดโควิดกันทั้งวอร์ดยกทีม พร้อมระบุข้อความว่าเมื่อผล swab ออกติดโควิดยกทีม cohort ward พวกเราได้พักสักทีเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่ดีที่สุดแล้ว ขอให้พวกเราปลอดภัยทุกคนด้วยนะ นักรบชุดขาว โดยเป็นทีมพยาบาลของโรงพยาบาลหนองสองห้องตำบลหนองสองห้องอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น พักแล้วนะ วันนี้พวกเราขอรักษากันเองตัวเองก่อน หายดีแล้วเราจะกลับไปดูแลคนไข้ เราสู้ไปด้วยการเก็บของไป admit กักตัวที่แฟลตใหม่รักษาตัวเองขอให้ทุกคนปลอดภัย วิธีพื้นบ้านที่พยาบาลก็ทำได้ รักษาควบคู่กันไปฮ่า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 โปรดอย่าดราม่าความเชื่อใครมัน ขอให้หายไวๆนะคะ โดย3พยาบาลโรงพยาบาลหนองสองห้อง ต้องแยกออกไปกักตัวสังเกตอาการ มีการทานยาควบคู่ไปกับการใช้สมุนไพรตามวิถีพื้นบ้าน ซึ่งก็ได้มีกระแสเรียกร้องให้บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ด่านหน้าทุกคนที่มีความเสี่ยง และกำลังรอวัคซีนไฟเซอร์ ให้ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ในเข็มที่ 3 โดยพร้อมเพรียง ปราศจากเงื่อนไขที่ซับซ้อนเพื่อช่วยป้องกันและลดอัตราเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด -19 ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ